ลุยต่อครับลุยต่อ เกี่ยวแล้วลุยต่อเลยครับ ชีวิตชาวนาครับไม่ต้องพักเลยครับ ทำให้มัน ตายไปข้างหนึ่งเลย เขาถือกระสูนะครับเขาถือ ชีวิตชาวนา ปั่นต่อแบบนั้นเลย นิวฮอลแลนด์ครับ สุดยอดครับ ปั่นต่อเลยครับไม่ต้องเผาเฟี้ยงครับ รัฐบาลว่าให้เผากับว่าได้งอเลยครับ ปั่นต่อไปเลย ปาดเบิ่งนกนะครับนก นกบักหลายเลย นกหากินหอย สุดยอดชีวิตชาวนาครับ ชีวิตต้องสู้ครับ ลุยต่อครับลุยต่อ ปั่นต่อครับโอ้ย ทำเผาอะไรก็ปั้นทั้งที่ก็แจ๋วเลยครับ สุดยอดเลยนิวฮอลแลนด์ สุดยอดครับ ชาวนาครับ ต้องสู้ครับชาวนา บ่ให้เผากับปั้นเลยฮะ ไม่ให้เผาปั่นต่อ โอ้โห สุดยอดครับ ชีวิตชาวนาครับต้องสู้ครับ ตันละห้าบาทก็ต้องสู้ สุดยอดครับ ชาวนาครับ